ล้มก็แค่ลุกครับ ปัดฝุ่นแล้วเดินต่อครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ที่ติดตามผลงานของนัดหน้าช่อง และสวัสดีพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวทุกคนทุกท่านเลยครับ เมื่อวานนี้หน้าช่องเองอาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันครับ แต่ในครอบครัวยังคงสดชื่นกันเสมอ กับตัวแยกเน้นครับที่จัดวางไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสูงยูเนียนเบอร์ลินครับ สูงทางด้านของคู่โคเวนที่ครับ และไปทางด้านของต่อไมเนเกนก็ยังคงสุขสมหวังกันอยู่เสมอครับ ก็ยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวทุกคนทุกท่านเลยครับ และสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งวันครับ คืนวันเสาร์ที่รายการฟุตบอลเนี่ยเยอะแยะคึกคักหนาหูหนาตามากๆครับ ใครที่อยากได้แนวทางฟุตบอลดีๆ มากกว่าหน้าช่องครับ มากกว่าตัวที่นัดจัดให้หน้าช่อง ง่ายนิดเดียวครับ ตามเข้ามาเอาในครอบครัวได้เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ทางเข้าครอบครัวง่ายนิดเดียวครับ ปัดขวาเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์จิ้มลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับ และสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับ3ตัวจี๊ดครับที่นัดหยิบยกมาฝากครับ รับรองว่าไปถึงฝั่งฝันแน่นอนครับ ตัวจี๊ดตัวที่1ครับให้มองไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เลยครับ เป็นทางด้านของ Nottingham Forest ครับวันนี้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างหงแดงลิเวอร์พูลครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำให้เลือกมองไปที่ทีมเยือนทีมจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลได้เลยครับผลงานช่วงหลังของ Forest เองต้องบอกเลยว่า 5 เกมหลังสุดสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงเกมเดียว วันนี้ได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านก็จริงครับแต่สถิติในบ้านเจาะลึกเข้าไปดูแล้ว ไม่ได้มีความน่าสนใจสักเท่าไหร่เลยครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลเองครับถึงโปรแกรมช่วงหลังครับโอ้โหทั้งบอลถ้วยบอลลีกจะค่อนข้างลงเตะแบบถี่ครับแต่ก็ทำผลงานได้ดีแบบต่อเนื่องวันนี้บุกมาเยือนด้วยตัวเจ็บที่เยอะก็จริงครับแต่แรงจูงใจเนี่ยสูงเสียเหลือเกินครับวันนี้ต้องการเก็บ3แต้มเพื่อนะครับเอาคะแนนเนี่ยมาหนีห่างทางด้านของแมนซิตี้กับอาร์เซนอลให้ห่างมากยิ่งขึ้นแรงจูงใจเยอะขนาดนี้ถึงตัวเจ็บจะเยอะแต่พิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่าตัวผู้เล่นที่ทดแทนครับโอ้โหเล่นกันได้ดีจริงๆครับค่ำคืนวันนี้ครับในเรื่องของกำแพงที่เปิดมารวมไปถึงกระแสภายในเนี่ยนัดมองดูแล้วลิเวอร์พูลค่อนข้างมีความน่าสนใจครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลจะบุกมาเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนครับ ตัวจี๊ดตัวที่2ครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับเรายังอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันสำหรับคู่นี้ครับนัดแนะนำให้เลือกมองไปที่วูฟแฮมตันได้เลยครับผลงานช่วงหลังของนิวคาสเซิลเองต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่กำลังแย่จริงครับ5เกมหลังสุดสามารถเก็บชัยชนะได้เพียง1เกมเท่านั้นเองล่าสุดเนี่ยในฟุตบอล FA ครับก็ทำได้เพียงแค่เสมอ1-1กับทีมจากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอย่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับต่อให้นิวคาสเซิลครับจะดูได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองแต่เจาะลึกเข้าไปดูเกมในบ้านของนิวคาสเซิลแล้วไม่ได้มีความน่าสนใจเลยครับหลัง5เกมหลังสุดในบ้านเนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียง1เกมเท่านั้นเองครับส่วนทางด้านวูฟแฮมตันเองครับ3เกมหลังสุดครับเก็บชัยชนะมา3เกมติดทั้งเกมในบ้านและเกมเยือนวันนี้ครับนัดมองดูแล้วครับฟอร์มของนิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะสู้ทางด้านของวูฟไม่ได้วูฟดูมีความสม่ำเสมอมากกว่าครับและวันนี้ก่อนลงเตะเขากลับมองว่านิวคาสเซิลดูดีกว่าเลือกวัดใจฟุตบอล2หน้าอย่างวูฟแฮมตันได้เลยครับวันนี้ครับมีโอกาสที่จะบุกมา ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ตัวจี๊ดตัวที่ 3 ครับ ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ให้มองไปที่ลาลิก้าสเปนกันได้เลยครับ เป็นทางด้านของบาเลนเซียครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำให้เลือกมองไปที่เรอัลมาดริดได้เลยครับ ผลงานช่วงหลังของบาเลนเซียเองครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมีลูกแผ่วให้เห็นเยอะเลยครับ 5 เกมหลังสุดเก็บชัยชนะได้เพียง 2 เกมเท่านั้นเองครับวันนี้ได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านก็จริงครับแต่การที่ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริดบอกเลยว่าเป็นงานหนักอย่างแน่นอนครับมาดริดเองครับผลงานช่วงหลังถือว่าอยู่ในช่วงที่ดูดีและท็อปฟอร์มเลยครับเดินหน้าเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง และวันนี้ยังมาเตะพร้อมกับแรงจูงใจครับที่ต้องการ 3 คะแนนครับเพื่อที่จะรักษาตำแหน่งจ่าฝูง และทำคะแนนครับหนีห่างทางด้านที่ 2 อย่างคิโรนานัดมองว่าวันนี้ครับเกรดฟุตบอลครับของมาดริดยังคงดูดีกว่าครับถึงจะเป็นเกมเยือนก็ตาม และที่สำคัญครับต้องบอกเลยว่ามาดริดช่วงนี้เนี่ยฟอร์มเขาดีจริงๆครับบวกกับกระแสภายในวันนี้ครับค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางด้านของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับนัดมองว่ามาดริดจะบุกมาเก็บ 3 แต้มได้อย่างแน่นอนครับและนี่คือ 3 ตัวจี๊ดครับประจำค่ำคืนวันนี้ใครชอบตามมาได้เลยครับส่วนพี่ๆท่านใดที่มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ 3 คู่นี้ ก็ร่วมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย และอย่าลืมที่จะกดติดตามครับและกดหัวใจเป็นกำลังใจให้นัดด้วยสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับนัดขออนุญาตลาไปก่อนครับพี่ๆท่านใดที่อยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติม อย่าลืมครับทางเข้าครอบครัวอยู่หน้าโปรไฟล์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ